คนวันนี้จะมารีวิว pop it ใหม่กันนะคะ อันนี้คือเราเพิ่งแกะไปนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรูปกุ้งนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็แถมเยลลี่ด้วยนะคะ มันไม่ใช่เยลลี่ มันเป็นมัชเมลโล่นะคะ เราก็ไม่กินนะคะ เพราะว่าเรากลัวท้องเสียไม่กินนะคะเรามา pop it กันดีกว่าไปแกะก่อน ที่เราไม่ตั้งโทรศัพท์นะคะ เพราะว่ามันหายนะคะ แกะมาแล้วก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะเป็นกุ้งล็อบสเตอร์นะคะเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียง ASMR นะคะ ขอปิดอันนี้ก่อน เริ่มเลย อีกด้านนึง ก็จะประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่บ๊ายบาย